กรุณาดูคลิปนี้ให้จบด้วยจะได้ไม่ต้องมาสงสัยอะไรกันอีก เข้าใจ ทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยนะ หลังจากที่ผมมาเจ็บคอแล้วก็หายไปใช่ไหมล่ะ แล้วไอ้คลิปเกมก่อนหน้านั้นอ่ะอ่าเป็นคลิปที่ผมเล่นไว้นานแล้ว ผมเอามาตัดต่อแล้วก็เอามาลงช่องนะ กันช่องมันเงียบ เออ แล้วว่าคลิปนี้ผมทำมาเพื่อฉลองช่องของผมเนี่ยที่ถึง หนึ่งหมื่น subscribe แล้วนะ มันถึง หนึ่งหมื่น เร็วมากเลย แล้วก็เรื่องที่ผมจะมาคุยกันก็คือขอบคุณทุกคน แล้วก็มีอ่าคลิปพากย์เสียงเนี่ยจะทำต่อไหม ซึ่งเราก็จะขอบคุณทุกคนก่อนเลยนะครับ อ่า ผมขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่เข้ามากดอ่า subscribe ช่องของผมนะครับ ซึ่งผมตกใจมากเลยนะ ว่าตอนที่ผมลงคลิปพากย์เสียงงงๆอันนั้นไป แล้วโอ้โห คนก็เข้ามาดูกันเยอะมาก แล้วกดเข้ามา subscribe กันเยอะมาก ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเลยที่เข้ามากด subscribe กดดูคลิป กดแชร์ หรือกดไลค์หรือกดอะไรก็แล้วแต่กับช่องผมอ่ะ ผมขอบคุณคุณมากเลยจริงๆ แล้วก็ต่อไปคลิปพากย์เสียงคลิปพากย์เสียง Five Nights at Freddy's หรือคลิปพากย์เสียงอะไรก็ตามบนโลกใบนี้เนี่ย ผมจะทำต่อไหม <laughs> ผมขอบอกเลยนะว่า ผมทำต่อนะ แต่ยังไม่ใช่เดือนนี้ ผมกะจะทำอ่ะคลิปพากย์เสียงหรืออะไรพวกเนี้ยแค่เดือนละคลิปสองคลิปพอนะ แต่ไอเดือนเนี่ยผมทำไปสามคลิปแล้ว ซึ่งมันเกินกำหนดแล้วแหละ แล้วก็ถ้าถามว่าทำไมถึงทำแค่เดือนละคลิปสองคลิปใช่ไหมไอคลิปพากย์เสียงเนี่ยผมก็อยากจะบอกเลยนะว่าช่องผมเนี่ยมันไม่ใช่ช่องพากย์เสียง มันคือช่องเล่นเกม ทุกคนเข้าใจตรงกันนะว่าช่องผมเนี่ยมันคือช่องเล่นเกม แล้วเหตุผลอีกเหตุผลที่ผมอะยังไม่ทำคลิปพากย์เสียงนะ เพราะเวลาผมพากย์เสียงเนี่ย ผมอะต้องออกเสียงแบบหนักแน่นอะเออ แล้วผมก็ต้องย้ำเสียงบางทีก็ต้องพากย์หลายรอบมาก บางทีพากย์เป็นสิบรอบเลยก็มีอะมันทำให้ผมเจ็บคอมากเลยนะทุกคน พวกคุณอาจจะไม่เข้าใจหรอก เพราะพวกคุณไม่ได้พากย์เสียงไง แต่ผมอะเจ็บคอ สมมุติว่าไอาจารย์คนเนี้ยไออาจารย์คนเนี้ยไอครูคนเนี้ยสั่งให้พวกคุณอะคัดหนังสือสิบหน้า ไม่รู้จะคัดทำเหี้ยอะไรตั้งสิบหน้าเนี่ย พวกคุณก็คัดไปสิบหน้าแล้วมันก็ปวดมือชิบหายเลย แล้วบังเอิญมันก็มีการบ้านอันอื่นอีกอะซึ่งก็เป็นของครูคนอื่นอีกแล้วครูคนอื่นก็แบบว่าเฮ้ยสมศักดิ์ทำไมแกถึงไม่ทำการบ้านมาส่งอาจารย์ อาจารย์ครับ แต่ครูมานีอ่ะเขาให้ผมไปคัดลายมือมา ผมเจ็บมือมากเลยอ่ะแล้วไง ฉันฉันจำเป็นต้องแคร์แกไหม สิ่งที่ฉันต้องการก็คือการบ้านที่ฉันสั่งไป แกไม่มีการบ้านไหมฉัน เอามือมึงมานี่ เดี๋ยวกูเพิ่มให้ เจ็บมือเพิ่ม นั่นแหละนั่นแหละ อารมณ์ประมาณนั้นเลย เวลาผมเจ็บคอแล้วพวกคุณก็มาแบบ ไอพี่ทำคลิปพากย์เสียงเพิ่มหน่อย พี่ทำคลิปพากย์เสียงต่อหน่อย มาทวงคลิปพากย์เสียงอะความรู้สึกผมประมาณนั้นแหละ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งเลยนะ ที่ผมยังไม่ทำคลิปพากย์เสียงอะไรตอนนี้ก็คือ ผมยังไม่เจอคลิปอะไรที่ถูกใจนะ แม้แต่คลิปของ Five Nights at Freddy's ก็ตามอะ พูดถูกเปล่าวะ เออ นั่นแหละ ผมก็ยังไม่ได้เจออ่าคลิปต้นฉบับที่มันถูกใจหรือผมดูแล้วฮานะ ผมก็เลยไม่ได้เอามาทำต่อนะ ก็ทิ้งเวลาสักนิดหน่อยนะครับ เราจะได้รวบรวมคลิปฮาๆมาได้ เวลาพวกคุณดูพวกคุณจะได้สนุกกัน โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะ ถ้าผมให้เหตุผลขนาดนี้แล้วพวกคุณก็ยังไม่ได้เข้าใจอีกเนี่ย ผมก็ขอบอกเลยนะ ถ้าพวกคุณยังไม่เข้าใจแล้วมาขอคลิปพากย์เสียงในคลิปเกมของผมเนี่ย สิ่งที่พวกคุณจะเจอก็คือไอ้แบบนี้ โอ้ยอ่ะเพิ่งลงคลิปเกมไปไม่กี่นาทีมีคนมาคอมเมนต์แหละช่องเราก็ดังเหมือนกันนะเนี่ยอ้าวคอมเมนต์ว่าไงนะ
พี่ฮะพี่ฮะเมื่อไหร่พี่จะลงคลิปพากย์เสียงฮะคลิปเกมพี่แม่งทำไม่เห็นสนุกเลยผมอยากดูคลิปพากย์เสียง
โอ้ย โอ้ยลงคลิปเกมไปแม่งขอคลิปพากย์เสียงกูก็อธิบายไว้แล้วทำไมไม่เคยฟังเลยว่า คลิปพากย์เสียงมาเดือนละครั้ง
โอ้ย
ยังจะมาทวงอีกเอ้ย เข้าใจหรือยังมึงเนี่ยยังไม่เข้าใจใช่ไหมมากูขออีกสักทีนึงอ่ะ เผื่อจะทวนความทรงจำได้มึงดูนั่นนะนี่คลิปพากย์เสียงคลิปพากย์เสียงยังจะทวงยังยังไม่พอใช่ไหมขออีกสักทีนึงคลิปพากย์เสียงไอ้ชิบหาย
โอ้ย
เฮ้ย
หัวกูแตกแล้วไอ้ชิบหายกูไม่เอาแล้วคลิปพากย์เสียงรอก็ได้
พวกคุณไม่อยากเจอใช่ไหมไอ้แบบนี้ พวกไม่มีใครอยากเจอหรอกไอ้แบบเนี้ยใครๆก็ไม่ชอบใช่ไหมอ่ะ ผมก็ไม่อยากจะทำความรุนแรงกับพวกคุณหรอกนะแต่ผมขอเตือนเลยว่าอย่า อย่ามาขออีก โอเค แล้วก็ผมก็จะต่อสักหน่อยนะว่าแนวทางช่องผมเนี่ยก็ช่องผมก็คือช่องเล่นเกมหรือช่องแคสเกมที่หลายๆคนรู้จักนั่นแหละแล้วคลิปส่วนใหญ่ของผมอ่ะก็จะเป็นคลิปเกมซะมากกว่าไม่ว่าจะเล่นเกมคนเดียวไม่ว่าจะอ่าเล่นเกมกับเพื่อนหรือไม่ว่าจะรวมคลิปฮาๆมาตัดต่อให้เป็นมีมฮาๆในช่องนะคอนเทนต์เกมของผมก็จะมีประมาณนี้นี่แหละผมอยากให้ทุกคนน่ะที่ติดตามช่องผมอ่ะได้รู้นะว่าช่องผมมันคือช่องเล่นเกมผมอาจจะเล่นเกมไม่สนุกใช่คลิปเก่าๆผมอาจจะยังเล่นเกมไม่สนุกผมกลับเข้าไปดูคลิปเก่าๆแม่งก็ไม่สนุกผมก็ไม่ชอบคุณก็ไม่ชอบแต่ในอนาคตผมจะเล่นให้มันดีขึ้นคุณอาจจะชอบก็ได้สำหรับใครที่กะจะมาดูแค่ภาพเสียงก็ก็ก็ไม่ต้องดูคลิปเกมก็ได้แต่สำหรับใครที่ก็ไม่รู้จะดูอะไรดีอ่ะก็ฝากดูคลิปเกมด้วยนะก็ไหนๆแล้วคลิปนี้เป็นคลิปฉลอง หนึ่งหมื่น subscribe ใช่ไหมครับอ่าผมก็อยากจะเปิด คิว แอนด์ เอ ให้พวกคุณอ่ะ อยากจะถามอะไรก็ตามอ่ะมาถามใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับอ่าผมอาจจะเอาไปตอบอ่ะเดือนหน้าหรือเดือนนี้หรือตอนผมว่างตอนไหนผมจะทำคลิปตอบ คิว แอนด์ เอ นะแต่ก็อย่าลืมมาถามคำถามใต้คลิปนี้กันล่ะสำหรับวันนี้ก็ <laughs> ไม่ได้มีอะไรแล้วอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนอย่าหาว่าไม่เตือนเรื่องแปรงกินฟันนะอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอน แล้วเจอกัน